พี่น้องเอ้ยเหตุการณ์เป็นจังสันมานพบ่ทนไหว เกิดสงสัยโกแม่นแต่บ่ท่านจ่าเว้า หวังเสี่ยวค่ำขึ้นไปทูลเสด็จแม่โทษอาญาก็แล้วแต่แพ้เขาแล้วเตือนนี่เทวีเจ้าว่าจังไดเนาะ
ฟังนิท่านอย่าหลงโซนบทนิพนธ์กำลังกันสายฝนมนต์สวรรค์นักประพันธ์ภูเขาจับเอามองบอนดี มเหสีหยาดฟ้าออกมาว่าลาดขจิตองค์เนื้อหัวซ่องพิชิตพัสดาได้ไกลบ้านการสงครามมาท่าพาทหารได้ออกป่าบ่เห็นกลับคืนมาเป็นเวลาหนึ่งมือหรือมีเรื่องบ่ดี ออกสงครามเทื่อนี้เสด็จพี่บ่เห็นกลับตลอดทั้งกองทัพพวกทหารกะหายจ้อยข้าวนี่องค์ชายน้อยทั้งที่ดาผ้ากันห่วงใจคะนิ่งอยู่บ่เลวขั้นป่านนี้สร้างบ่มา พี่น้องเอ้ย ชายน้อยเสียมพรสอนน้ำไพ่ป่านนี้เสด็จพ่อของเจ้าได้ยกทัพไปสู่สงครามยังไม่ได้กลับขึ้นมาเลยแม่เป็นห่วงเหลือเกินนะลูก
เสด็จแม่ พวกหม่อมฉันก็เช่นเดียวกันนะพะยะค่ะอยากมากราบทูลปรึกษาเสด็จแม่เรื่องนี้พอดีนะพะยะค่ะ
อ้าว
ถวายบังคมเถิดพะยะค่ะ
อ้าวโกแมน
หมายความเจ้าพญาทรงประจิตบ่ท่านยกกองทัพกลับขึ้นมาบ้านเมืองของพวกเราหรอกเหรอพะยะค่ะ
ถูกต้องแล้วนี่โกแมน นี่โกแมนโกมา
พะยะค่ะ
พวกท่านนี่มันเป็นทหารภาษาใดกันวะฮะ จนป่านนี้เสด็จพ่อของเรายังไม่ทันได้ยกทัพกลับเข้าในเวียงในวังพวกท่านเปียงว่ายกกองทัพออกที่ตามหาพระองค์ฮะ พวกท่านนี่มันขี้ขาตาขาวใส่ไม่ได้มีแต่คนเดียวเลยแต่ว่าเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนชายเล็กของแม่แม่ว่ารออีกสักวันหนึ่งเถอะลูกถ้าหากว่าเสด็จพ่อประกลับขึ้นมาค่อยว่ากันอีกที่ไหม
เฮียค่ะเสด็จแม่
เอ้า
ขอถวายบังคมเถิดพระเจ้าค่ะหม่อมฉันนำข่าวดีมากราบทูลพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอย่างกัน มีเรื่องอย่างคุณหลอดเหรอ
อ่าคือเดี๋ยวนี้ข้าศึกยกทัพกับเมืองเมืองเมืองบางมันแล้วเมืองเอาปลอดภัยแล้วพระเจ้าค่ะ
นับว่าเป็นข้าวดีเหลือเกินนะลูก
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะมเหสี โอ้ ผมมีข้าวไร่มากราบทูลพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ข้าวไร
ข้าวหลายอย่างกันคุณเอ็น
พระองค์ไปหอดป่าแล้วคำมากกันเลยบรรทมหลับตื่นขึ้นมายามเช้าเห็นตะห้อยเรียกพระองค์หายไปตายแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ หมายความว่าเสด็จพี่น่ะสิ้นสวรรคตหรอกแล้วฮะ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงหรือท่านมานพ
นี่ท่านมานพ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้กันแน่นี่ฮะ เมื่อตะกี้นี่ขุนหลอดขึ้นมากราบทูลเสด็จแม่เขาบอกว่าข้าศึกเนี่ยยกทัพกลับบ้านกลับเมืองเข้าไปแล้ว เหตุใดขุนเอ็นขึ้นมากราบทูลเสด็จแม่เขาบอกว่าเสด็จพ่อหายตัวไปในที่นี่ พวกท่านเป็นทหารเป็นแม่ทัพแม่กองเนี่ยดูแลรักษาเสด็จพ่อแบบไหนกันมันเป็นแบบไหนกันนี่ท่านมานพ
องค์ชาย ฟังมานพให้ดีนะพะยะค่ะ มานพจะขอทูลตามความจริงในการออกทำสงครามในครั้งนี้
เป็นไหนกัน
องค์ชาย พอพวกกับผมยกทัพออกไปถึงกลางป่า ก็มาเห็นกองทัพของศัตรู องค์เนื้อหัวและสร้างพวกกับผมนี่นอนอยู่ในกลางป่า องค์ชาย ทุกคนหลับมาได้สติ
เป็นความจริง
ตื่นขึ้นมาบ่เห็นองค์เนื้อหัวทั้งสอง เห็นแต่รอยเลือดที่ถูกทำลายนี่พะยะค่ะองค์ชาย
ท่านมานพ มันเป็นจริงเหรอเนี่ย
พะยะค่ะองค์ชาย
หมายความเสด็จพ่อเนี่ยเขาเนี่ยหายตัวไปจริงๆ โธ่ พวกท่านนะพวกท่าน เหตุที่ได้กล้าปล่อยปละละเลยเสด็จพ่อเนี่ยหายตัวไปในเช่นนี้
ทุกคนหลับมาได้สติจริงๆนี่พะยะค่ะองค์ชาย
เสียแรงที่เราได้ไว้เนื้อเชื่อใจในตัวพวกท่าน
แม่นมสมควรตายนี่พะยะค่ะ
พวกเขาขาดที่พึ่งเรื่องนี้ชายเล็ก ฟัง ทหารรายงานว่า เสด็จพ่อของเขา ตายแล้ว น้องของพี่ น้ำตาผ่านป่านวาลี สีพี่น้องนางไห้พระไทยโอเอากระสันน้องพี่เอ๋ย
ทำใจสิเถอะลูก
ส่งคำดำหวังปองขา องค์ราชาพระเจ้าพอ
ทำใจสิเถอะลูก
มากุลาดหน่อยน้อบุญสนองนางไห้ ใจสะท้านวันเว เฮ้ละนอบาทนี
สงครามมันก็เป็นเช่นนี้ละลูก
้ เมืองที่เกิดโกลาหล คนบดีที่มายือเทพนครที่พังลง คงสมใจผู้สร้างเจ้า คนสวมเขา ยังมีอยู่
ใจสิเถอะลูก
ชายน้อยใจหดหู เกิดอดสูเกียดแค้นแผนการนี้มีเงียนงำ
คือสิแม่น
ชายน้อยยังโจโก บ่ยอมโง่ให้ศัตรู ตาแนมดูโกแมน แมนบ่พอ พระไทยซ้ำ
สงครามมันก็เป็นเช่นนี้แหละลูกมันต้องมีการตายเกิดขึ้นแล้วลูก
กรรมอันใดไผ่คนสร้าง เว้นอันใดไผ่คนก่อ เมืองนรกให้มารอ คนจ่องหองใจหยาบสาง ให้มันได้ แม่นรับกรรม
รักษาวรกายด้วย
เหลือใจ เด้
หมดผมสมควรตาย
เสด็จแม่ หม่อมฉันขาดที่พึ่งแล้วพะยะค่ะ
ทำใจซะเถอะลูก
นี่ท่านมานพมาโนด พวกท่านเป็นทหารรักษาการภาษาเดียวกันฮะ กลับขึ้นมาบ้านเมืองโดยที่ไม่มีพงติดต้อยหอยตามมานำ พวกท่านตำรวจชี้ขาตาขาวสิ้นดีดีวะฮะ
จุดดีว่าโกแมน นี่ทุกคนจงฟังเรา ระหว่างการตายของเสด็จพ่อของเราในคราวครั้งนี้นี่ มันต้องเป็นแผนการของคนชั่วร้ายแท้แน่นอน มันต้องมีคนชั่วบางคน ลอบปลงมาช่วยเสด็จพ่อของเรา
แมน
เย้เราได้จับตัวมันได้เชียวนะ เราจะประหารชีวิตมันถึงเจ็ดชั่วคนเลยทีเดียวนี่
ชายเล็ก ใจเย็นๆก็ลูก
เสด็จแม่ ดูเสด็จแม่เนี่ยไม่ได้เสียใจกับการจากไปของเสด็จพ่อแม้แต่นิดเดียวเลยนะพะยะค่ะ
แมนอยู่
ชายหน่อยชายเล็ก แม่ก็เสียใจบ่หน่อยก็ไปก็พวกเจ้าหรอกนะ
แม่คือบ่ให้
แต่ว่าแม่เป็นห่วงเทพนครของพวกเรา ไหนๆเสด็จพ่อของเจ้าก็สิ้นสวรรคตไปแล้ว ตามกฎกบินเมือง ถ้าหากว่ากษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งสิ้นสวรรคตไป เราควรจะแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พระมเหสีสาถูกต้องแล้วนี่พะยะค่ะ
ถึงเวลาแล้ว
ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ มานพคิดว่าควรจะยกองค์ชายน้อยบุญสนองขึ้นนั่งนครนี่พะยะค่ะพระมเหสี
คนที่เราเห็นสมควรที่จะเป็นกษัตริย์องค์ใหม่สืบต่อไปก็คือ
ใช่หน่อย ใช่หน่อยใช่หน่อย
ทหารเอกโกแมน
พระมเหสี พระมเหสีตัดแบบนี้ไม่ได้นะพะยะค่ะ ตามกฎกบินบ้านกบินเมือง ผู้ที่จะเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองใดต้องมีคุณสมบัติอยู่สามประการ คือข้อหนึ่ง ต้องเป็นสายเลือดของกษัตริย์
แม่น
ข้อที่สองคือต้องมีเมีย
เออ
ข้อที่สามคือต้องมีลูก
แม่น
แล้วไอ้โกเมนล่ะ มันเป็นผู้ใดกัน
มันมีเมียวะ
มันเป็นญาติผู้ใดของพระมเหสีพะยะค่ะ
มีเมียวะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น เราขอแต่งตั้งตัวเราเอง เป็นมเหสีของโกแมน
เสด็จแม่ ได้โปรดเถิดพะยะค่ะ ผีป่าตนใดกันมันมาสิงจิตสิงใจเสด็จแม่หม่อมฉัน เสด็จพ่อจากไปยังไม่ได้ถึงขามวันเสด็จแม่ก็จะมีไม้จากเสด็จพ่อหม่อมฉันไปแล้วเลยพะยะค่ะ
ผัวตายบังหา
ไพ่ป่า ไพ่ฝ่าประชานารานี่ต้องตีขินินทาเสด็จแม่หม่อมฉันแน่เลยทีเดียว
ว่าไม่
เสด็จแม่ ชายน้อยรับบ่ได้ อยากอายไทยพ้นนิกร ราษฎรสินินทา แม่พญาสังหารวาว
เป็นกษัตริย์แล้วคือคำบ่ได้
สิยกเอาฐานขึ้นของเมืองมันบ่แมน ชายหน่อยคิดเกียดแค้นแทนเจ้าพ่อพระองค์แม่เอ๋ย ราชวงศ์ใหญ่กวง ปวงชนเพิงอาศัย แม่สั่งใจเลวซ้ำกิเลสนาตัณหากวง
ก้าวเล่าแม่เกินไปแล้วนะชายน้อย
หูตามัวหัวใจเปื้อน กลับมาคุณบ่คิดอ่าน
มักสมันติแม่
ไปหลงรักนายฐาน แม่สันดานหยาบซาปัญญาตื่นบ่ละอายแม่เอ๋ย สายเลือดมีแท้แท้ เสด็จแม่บ่มองเห็น
ลูกอีหลี
บ่ยันเว้นสิน้ำทันจองบาปกรรมให้น้ำเกี่ยว
ลูกอีหลีก็มีอยู่ไอ้ผู้อื่นนี่สิบ่
แม่สั่งมีใจเลียวศีลธรรมบ่คิดอ่าน ไปหลงรักนายทหารเป็นแผนการแม่สันบอที่ป้องขายพอตายแม่เอ๋ย
คือสิแม่น
ชายน้อยรับบ่ได้ แม่ใจสัวปีแม่กากี่หลายผัวแม่สัวซ้ำน้ำบา เหตุให้ผมขายหน้าประชาชนสยามมิน มเหสีเจ้าแผ่นดินมีมนทินแปดเปื้อน เมืองบานสิวุ่นวายเว้นเวน
ว่าไม่บ่ได้
แม่เอ๋ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เสด็จแม่ นี่แสดงว่าการตายของเสด็จพ่อในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นแผนการของเสด็จแม่ด้วยแล้วพะยะค่ะเสด็จแม่
ทุกคนจงฟังเรา จงพากันเคารพกษัตริย์องค์ใหม่พร้อมกันเดียวนี้
ขอราชาโกแมนจงเจริญ เสด็จแม่พระเจ้าค่ะฟังนั้น
พวกนั้นเป็นสวามิภักดิ์พระยาค่ะเสด็จแม่
ท่านมานพ มาโนด คุณกวาง คุณเอ็น เหตุใดพวกท่านบ่อยความเคารพกษัตริย์องค์ใหม่ล่ะฮะ หรือว่าพวกท่านขัดขืน เราจะได้สั่งประหารเจ็ดชั่วโคตร
เฮ้ย
ดีมาก
รับกลัวกลัวตาย ที่กาตาเขา
และพวกเจ้าก็เหมือนกันชายน้อยชายเล็ก เสียมพรสอนนำไพ่ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะลูก โกแม่นเขาคือพ่อคนใหม่ของพวกเจ้า พวกเจ้าน่ะน่าจะความเคารพเขานะลูก
เสด็จแม่พะยะค่ะ คนที่พวกหม่อมฉันควรจะทำความเคารพมีอยู่ด้วยกันสองพระองค์พะยะค่ะเสด็จแม่ หนึ่งคือเสด็จพ่อ ซึ่งเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของหม่อมฉัน สองคือเสด็จแม่ ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของลูกๆทุกคน แล้วไอ้โกแม่นล่ะพะยะค่ะเสด็จแม่ ไอ้โกแม่น่ะมันเป็นผู้ใดกัน มันก็เป็นแค่ไพร่ไอ้ทหารสั้นต่ำหม่อมฉันบ่มีวันทำความเคารพมันได้ครับพะยะค่ะ เสด็จแม่
ทุกคนจงฟังเรา นี่คือดาบคู่บ้านคู่เมือง
แม่ยาเด้อแม่ยาเด้อแม่
เราขอมอบไปโกแมน
อย่าเสด็จแม่
ถ้าหากผู้ใดทำความผิด บวันนอใดก็ตามสร้าง ให้โกแมนเนี่ยลงโทษได้ตามสมควร เสร็จธุระแล้วเราขอตัว
เสด็จแม่ ได้โปรดเถอะพะยะค่ะได้โปรดเถอะเสด็จแม่ได้โปรด
นี่ละเนาะคนเฮา ถึงงามดวงดีมันก็ดีเกินคาด มีทั้งอำนาจและวาสนาบารมีอันยิ่งใหญ่ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราก็คือราชาโกเมนผู้ครอบครองเทพนครธานี <laughs> ไออีคนใดที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ถ้าฟ้าฝืนลือขัดคำสั่งของโกแมนแล้วก็ พวกมันจะต้องถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรนี่วะ <laughs> และจะต้องสยบอยู่ใต้อุ้งตีนของโกแมนคนเดียวเท่านั้นเว้ย
ถอยโกแมน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สันดานไอ้ชาติชั่ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้คนลืมตัวไอ้งัวลืมตีน
มึงวะ
อย่าเบิกกิเลสบุญกุศลแดงแก่มาที่เสด็จพ่อน่ะลาดหัวก็มา
ไอ้บักตัวไอ้ มึงละมึง มึงมึงมึง
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยบักมานพเฮ้ยพวกมึงทั้งหมดอย่าจองหองเว้ย
แม่เราเว้ย
มึงรู้หรือไม่ว่าเวลานี้กูเป็นไผแล้วมึงเป็นไผวะ
นี่ไอ้กูแม่ง กูไม่คิดว่าฝันเลยนะ ว่าตลอดเวลาที่รับราชการมาด้วยกันว่ามึงนี่จะแล้วถึงขนาดนี้
พวกกูมันแน่เว้ย
สักวันหนึ่งเถอะมึงจะได้เห็นนี้กันกับกูเว้ย
ไป
เป็นขี้ข้ารับใช้เขาตลอดไปเถอะมึง
เยี่ยมมาก
เฮ้ยลุกขึ้นตู้เขา เอาแม่
หนีไปเบิร์กู
เอามัน เอามันดิ
บ้าเอ้ย เจ็บใจซะเหลือเกินเนี่ยวะเฮ้ย
นี่พวกเราทุกคน ในที่สุดความยิ่งใหญ่ก็ตกอยู่ในกำมือของพวกเราเลยเว้ย
แม่ละเว้ย
ไป ไปฉลองความยิ่งใหญ่ของโกแมนกันเถอะเว้ย
ไปเว้ย
เดินทางเลยดีกว่า
ราชาโกแมนเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
ดวงอย่างสังมาลุงสมใจได้ทุกสิ่ง ความฝันได้เป็นจริงตัวละได้เลื่อนขั้นจากนายสั้นยศทหาร ได้เป็นเจ้าพานป่าพญาใหญ่โกแมนเส้นที่ใจหลายๆไปกับผมตอนนี้ มเหสีพญาท่านต้องการเฮามาเป็นครู เอาเป็นผัวสมสู่ลืมหอดผัวเลยลูกซ้ำน้ำใจแท้อีแม่เอ้ย โกแมนยิ้มเปยเปย หลงยศศักดิ์ศรีเทพนครธานีหักแมนเมืองเฮาแล
เป็นของพ่อเมื่อแล้ว
บาปกะมีกะตามแล้วบอกเคยกลัวย่านย้อน ผู้เพิ่นใต้ไปก่อนบ่เห็นคืนมาบอกซ้ำว่ากำนั้นอยู่บ่อนใด นา
ไปเว้ย
ไอ้ฉลอง ตามมาเว้ยฉลองดาบกายสิทธิ์ จะ จะ จะ
ตกยามแรงตะเวนสีแดงอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวไปจีบสาวหัวใจอ้ายนี่ดีใจหลายเงาเงาย้อนว่าผู้สาวนัดอ้ายไปเล่นนำย้อนว่าผู้สาวนัดอ้ายไปเล่นนำ ทั้งเล็งทั้งเฝ้าละจำเอาจำเอาหัวใจห่าวห่าวดินดาวดาวเฝ้านำคิดเห็นน้องลากับว่าจาถ้อยคำบิดจำมอเตอร์ไซค์ลมพัดผมผิววีวีบิดจำมอเตอร์ไซค์ลมพัดผมผิววีวี หอดเหือนคนดีอายหัวใจเกือบไฟเห็นเจ้ากับผู้ชายนั่งเว้ากันจูจี บ่มีคำเว้าใจมันเศร้ามิดซีลีภาปาตาจังสีมีบ่สีอดไหวภาปาตาจังสีมีบ่สีอดไหว เหลือใจได้ลาเอิญอายมาเฮ็ดใส จีบเบาไตล่างกะสร้างเฮ็ดอายลงได้ บิดมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านซ้ำไว้ ถึงห้องถึงให้แข่งเสียงมอเตอร์ไซค์ถึงห้องถึงให้แข่งเสียงมอเตอร์ไซค์
ท่านผู้ชมครับ อันความหวังที่ตั้งไว้ให้องค์ชายน้อยเป็นกษัตริย์เป็นราชาจักรพรรดิก็พลาดไปย้อนคนชั่ว กลัวแต่เมืองสิพังห่างเอาคนเลวขึ้นครองราชย์มเหสีพระบาทเจ้าในตอนนี้ต่างแต่หลังสาแล้ว
สุขสันต์พร้อมมโนซื่นสดใสเดี๋ยวนี้สมใจมากแม่เมืองลายล้น สามีตนตายแล้วสุขอันใดสีเท่าทอจังได้ย่อหมอไผ่โกแม่นใดนางนาคร ราษฎรบ่พร้อมแล้วแต่บ่มีสนเอาเหตุผลของตนผู้เดียวมาเว้า ญาติเป้าผัวสอนนอนน้ำคนใหม่ยกอำนาจบอบให้โกแม่นใดอยู่สบาย สั่งลูกชายกับพ้องนั้นมันบังอาจมาสอนเสียมพรสอนนำไพ่กะบ่พอใจด้วย แสนหนหวยหนหอนลูกมาสอนมาดาพ่อปั่นไม่ทางตาคิดขึ้นมาเราเฉียดแฉนลูกผีบ้าสังบอตาย องค์พระบาทพระเจ้าอ้ายตายจากสังมาดีฉันนี่มีความสุขยากสิบรรยายได้ แนวมีผัววัยรุ่นนายทหารผู้กาแกง สุขภาพกะแข็งแรงสวรรค์แปลงแต่งให้ ขั้นไผใดจังแม่นบุญ พี่น้องเอ้ย พ่อแม่เอ้ยเสด็จพี่ซ่องพิคิดเพนนักตายไปแล้วเป็นห่วงแน่ธรรมดา แต่เสียกลับขึ้นมาแม่นบอมีพ่อน้อยเดี๋ยวเนี่ยหยาดฟ้าได้อยู่กินกับโกแม่นย่างเปิดเผยสักที่รู้สึกว่าหยาดฟ้าน่ะมีความสุขเหลือเกิน <laughs> ไปใส่เนาะโกแม่นพญาคนใหม่นี่เนาะ
บ้าตั้งแต่ได้เป็นเจ้าฟ้าราชามหากษัตริย์เป็นไงเอ้ย ย่างจังไหนบุจังสิมาดคือพญา ปะโถโถโถเพียงใดกันนี่มาเหสีหยาดฟ้า สุขกายสุขใจดีบ่นี่น้องเอ้ย
โอ้โห หล่อเหลือเกินโกแมนช่างเหมาะสมซะเหลือเกิน
พี่มีบารมีก็เพราะว่าพระมเหสีหยาดฟ้าคนเดียวเท่านั้นนี่น้องเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่โกแมนได้ ครอบครองเทพนครธานีนี่ก็เพราะว่าบารมีของมเหสีหยาดฟ้าคนเดียวเท่านั้นนี่น้อง
นั่นสิจ๊ะโกแมนในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงโกแมนคงบ่รู้หรอกว่าว่าเนี่ยหยาดฟ้ารอมานานแล้วนะจ๊ะ
พี่เห็นมเหสีหยาดฟ้าสดชื่นชนิดพี่ก็มีความสุขด้วยนี่น้องเอ้ย
จากวันนั้นถึงวันนี้ฉันก็มีเธอเดินร่วมทางสุขใจนักคนรักไม่ไกลห่าง เหงาอ้างว้างยามเมื่อเธอห่างใจ โกแมน
พี่สุขทั้งกายสุขทั้งใจนี่น้องเอ้ยมเหสีหยาดฟ้า
หยาดฟ้ามีความสุขเหลือเกินจ้ะโกแมน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่